สวัสดีค่ะ รายการค้าในวันนี้ก็คือรายการวันที่ 18 มกรานะคะ ผู้จำหน่ายคือบริษัทโซน่าจำกัด นำสินค้าที่บริษัทได้สั่งซื้อไว้มาส่ง มีรายการสินค้าคือสมาร์ทโฟนจำนวน 2 เครื่อง ได้รับส่วนลด 1% และได้รับ gift voucher มูลค่า 5,500 บาท ซึ่งบริษัทได้นำมาใช้เป็นส่วนลดในครั้งนี้ด้วย และจะได้รับเอกสารจากผู้จำหน่ายเป็นใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ 8341 หัวข้อนี้ตรงกับ Case Study ชุดที่ 1 หน้าที่ 25 ค่ะ เรามาดู flow ของระบบซื้อกันนะคะ flow ของระบบซื้ออาจจะเป็นไปได้ 3 ลักษณะ แบบแรกก็คือตาม flow ที่ 1 นะคะ คือ start ที่ใบ invoice หรือใบส่งสินค้า ส่วนถ้า flow 2 จะ start ที่ใบสั่งซื้อ และจากนั้นจึงมาจัดทำใบส่งสินค้าหรือ invoice นะคะสำหรับรายการวันที่ 18 เราวิเคราะห์รายการแล้วจะพบว่าเป็นการบันทึก invoice ซื้อนะคะ ที่เคยทำ purchase order ไว้ แสดงว่าเราจะต้องมีการค้น purchase order นะคะ เพื่อตัดรายการสินค้าที่ค้างรับจากผู้จำหน่ายค่ะ กลับไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อ คลิก Workflow เข้าที่ Invoice สินค้า เลือกเมนู 1.2 นะคะ ซื้อเชื่อค่ะ เข้ามาแล้วโปรแกรมจะให้เลือกเล่มของเอกสารซื้อเชื่อ ในที่นี้เราจะใช้เล่ม 0001 นะคะ คลิกปุ่มโอเคด้านล่างค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าตารายการของ Invoice ซื้อเชื่อสินค้านะคะ จะต้องมี Invoice 2 ใบแล้วนะคะ คือใบแรกคือยอดยกมา ใบที่ 2 ก็คือรายการที่คีย์ในงวดบัญชีนี้นะคะ เราจะเพิ่มรายการกดปุ่ม F3 หรือกดปุ่มเพิ่มด้านบนค่ะ เลขที่ภายในหรือเลขที่ของ Invoice ซื้อเราจะว่างไว้เพื่อให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ เราจะไปใส่เลขที่อ้างอิงนะคะ เราได้เอกสารมาจากซัพพลายเออร์เลขที่ 8341 ค่ะ วันที่ทำรายการคือ 18 นะคะ จากนั้นลงมาที่รหัสผู้ขายใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกผู้ขายคือบริษัทโซน่านะคะ ซึ่งมียอดหนี้ขณะนี้ 43,200 บาทค่ะ โปรแกรมก็จะถามเรื่องการใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่าย มาใช้ในรายงานมาใช้ใน invoice ใบนี้เพื่อออกรายงานภาษีหรือไม่กด yes นะคะ ลงมาที่บรรทัดค้นเอกสาร PO นะคะ เห็นตัว N เราจะใส่ตัว Y เพื่อเข้าไปคีย์รายละเอียดค่ะ เข้ามาแล้วจะมีรายการให้เลือกว่าจะค้นสินค้าตามสินค้าค้างส่งหรือค้นตามใบนะคะ เราจะเลือกค้นระบุเป็นใบค่ะ Enter นะคะ หรือเอาเมาส์มาคลิกที่ตัวเลือกที่ 2 โปรแกรมจะขึ้นประเภทเอกสารเป็น Purchase Order ซึ่งมีรหัสว่า PO เล่มของ Purchase Order คือเล่ม 0001 นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราใช้เล่ม 0001 หมดทุกเอกสารนะคะสำหรับเลขที่ภายในของใบสั่งซื้อ เราจำไม่ได้ใส่จุดและ Enter ค่ะ โปรแกรมจะแสดงรายการ Purchase Order ที่ยังค้างรับจากผู้จำหน่ายนะคะ ซึ่งมีอยู่รายการเดียว คือรายการที่ทำไว้เมื่อวันที่ 12 เดือน 1 ปี 58 มีรายการนี้เราก็ Enter เลือกได้เลยค่ะ โปรแกรมจะดึงเลขที่ภายในและเลขที่อ้างอิงของ Purchase Order มาให้ดูอีกครั้ง เมื่อเรายืนยันเราก็กดโอเคนะคะ โปรแกรมจะแจ้งว่าวันที่ครบกำหนด ซึ่งถ้าคำนวณตาม credit term แล้วจะไปเป็นวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์ไม่ได้มีการทำงาน เพราะฉะนั้นโปรแกรมจะปรับให้เป็นวันจันทร์ซึ่งเป็นวันทำงานนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็ทำการโหลดรายการสินค้าที่เคยสั่งซื้อไว้นะคะ ซึ่งก็มีสมาร์ทโฟนนะคะจำนวน 2 เครื่อง ราคา 22,000 บาท แต่อันนี้เรามีพิเศษจากตอนสั่งซื้อนะคะ คือเราได้ส่วนลดการค้า 1% ค่ะ และยังได้รับ gift voucher มาอีก 500 บาท ก็คือลด 1% แล้วลดอีก 500 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคีย์เข้าไปนะคะว่า 1% บวก 500 บาทค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้ว่ามูลค่าหลังหักส่วนลดแล้วของสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้ เหลือเท่าไหร่ก็คือ 43,060 บาทนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดว่าถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วกด F10 เพื่อเก็บข้อมูลค่ะ โปรแกรมจะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบที่เกี่ยวข้อง แต่ที่เราเห็นได้ชัดในตอนนี้ก็คือ เชื่อมโยงไปยังระบบบัญชีแยกประเภท โดยทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ที่ voucher เลขที่ PD58010002 นะคะ ที่รายละเอียดของหัว voucher จะเอาเลขที่อ้างอิงของ invoice ซื้อเชื่อสินค้ามาแสดง และแสดงรายชื่อผู้จำหน่ายคือโซน่าบริษัทโซน่านะคะ โดยทำการบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้ดังนี้ค่ะ เดบิตบัญชีซื้อเชื่อ รหัสบัญชี 1002 ยอดเงิน 43,060 บาท เดบิตบัญชีภาษีซื้อ รหัสบัญชี 101502 ยอดเงิน 3,014.20 บาท และเครดิตบัญชีเจ้าหนี้การค้า รหัสบัญชี 201102 ยอดเงิน 46,074.20 บาท เรากด F10 เพื่อบันทึกนะคะ สำหรับ invoice ซื้อเราจะไม่พิมพ์ออกมา เพราะเราได้รับเอกสารตัวจริงจากทางซัพพลายเออร์แล้วนะคะ กดปุ่ม No ค่ะ โปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอเพื่อให้เราบันทึก invoice ซื้อเชื่อสินค้าใบต่อไป แต่เราไม่บันทึกแล้ว เราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ กดปุ่ม Yes ค่ะ จะกลับมาที่รายการ invoice ซื้อเชื่อสินค้า ซึ่งตอนนี้จะมี 3 ใบ ก็คือใบที่เราเพิ่งคีย์ไปเมื่อสักครู่นะคะ กด Escape เพื่อออกจากหน้าจอรายการ invoice ซื้อเชื่อค่ะ กลับมาที่การเลือกเล่มของ invoice ซื้อเชื่อสินค้า เราไม่เลือกทำรายการแล้วกด Cancel ค่ะ เราก็จะกลับมาที่เมนูหลักนะคะ เป็นอันเสร็จการบันทึกรายการ invoice ซื้อเชื่อสินค้า แบบค้น Purchase Order ของรายการวันที่ 18 มกราคม